เซต่ายครับ อยากรู้คำว่าวารุ่ยอะครับว่าทำไมอาจารย์บางคนบอกว่าเป็นคำด่าว่าแย่ แต่บางคนบอกว่าใช้สำหรับขอโทษได้นะคะ โอเค วันนี้เซต่ายจะมาไขข้อข้องใจข้อนี้ให้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้าใจก่อนว่าต้นทางหรือว่ารากศัพท์หรือคำศัพท์คำว่าวารุ่ยนะมันแปลว่าอะไรนะ ถ้าเราเปิดพจนานุกรมนะวารุ่ยปุ๊บความหมายจะโผล่มาเลยว่าแปลว่าเลวหรือว่าไม่ดีนะคะ หรือว่าความหมายที่ตรงข้ามกับคำว่าดีนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์นะคำคุณศัพท์คือคำที่บอกลักษณะอะไรบางอย่างนะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะบอกถึงบุคลิกลักษณะของคนว่าเอ้ยคนนั้นนิสัยไม่ดีเงี้ยเราก็สามารถบอกว่าเออนิสัยเขาวารุ่ยก็คือนิสัยคนคนนี้ไม่ดีนะ คือนิสัยแย่เงี้ยอันนี้มันก็จะกลายเป็นลักษณะแบบที่ข้อแรกที่เราถามถูกไหมคะ หรือรถนะรถเฮ้ยรถอันนี้มันไม่ค่อยดีว่ะเนี่ยเราก็บอกเพื่อนว่าเออรถเนี่ยมันวารุ่ยนะคือรถมันไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ นั่นคือความหมายต้นทางของมันเนาะคราวนี้แล้วกรณีไหนล่ะที่เขาใช้ในการขอโทษนะคะ คือจริงๆแล้วไอ้เจ้าวารุ่ยเนี่ยมันจะกลายเป็นสำนวนเชิงของการขอโทษได้ด้วย เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นภาษาพูดแล้วก็มักจะเป็นการใช้กับคนที่อาจจะเป็นสถานะเหมือนกัน หรือคนพูดเนี่ยมีสถานะสูงกว่าคนที่เขาไปขอโทษนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสถานะเดียวกันก็อย่างเช่นเพื่อนขอโทษเพื่อนนะคะ โดยนัยยะตอนที่เขาใช้คำว่าวารุ่ยเนี่ยจะหมายถึงประมาณว่า ฉันรู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่ฉันทำอ่ะก็คือเมื่อกี้วารุ่ยแปลว่าไม่ดีใช่ปะคือเราก็เลยกำลังจะ express หรือว่าแสดงความรู้สึกว่าเออฉันรู้สึกไม่โอเคที่ฉันทำไปตรงนั้นนะว่าก็เลยใช้คำว่าวารุ่ยหรือว่าวารุคาตะอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อขอโทษเพื่อนในสิ่งที่ตัวเองอะทำไม่ดีไปแบบนี้นะคะ จะออกแนวถ้าเป็นกับเพื่อนเนี่ยจะออกแนวอาจจะเบาๆหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกไม่ดีจังเลยที่ฉันทำสิ่งนั้นไปกับเธอนะอะไรแบบนี้นะคะ ในทางอีกทางนึงเนาะถ้าเป็นผู้ใหญ่ขอโทษผู้น้อยแล้วใช้คำว่าวารุ่ยมันก็จะออกแนวประมาณว่าคล้ายๆกับว่าอะไรด้วยความที่ภาษาญี่ปุ่นมันจะมีนัยยะของระดับชั้นภาษาอะไรประมาณนี้เนาะบางทีผู้ใหญ่ก็อาจจะพูดขอโทษลำบากอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบเออแสดงความรู้สึกตัวเองด้วยการแบบใช้คำว่าวารุ่ยเพื่อนัยยะเหมือนเมื่อกี้เนาะที่บอกว่าเออฉันรู้สึกผิดกับเธอแหละแต่ก็แบบเหมือนขอโทษไม่เต็มปากอะไรประมาณนี้นึกออกมาก็เลยใช้คำว่าวารุ่ยแทนนะคะแต่บริบททั้งสองตัวอย่างที่เซไตแชร์มันก็คือนัยยะของการขอโทษนั่นเองนะคะในวงเล็บที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้สึกผิดกับสิ่งที่ฉันทำลงไปฉันรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ฉันทำนะมันวารุ่ยนะก็คือมันวารุคตะก็คือมันไม่ดีนะอะไรแบบนี้นะคะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราสับสนว่าเออแล้วสรุปมันยังไงกันแน่นะคะน่าจะพอไขความกระจ่างได้หรืองงกว่าเดิมวะเซพูดเองก็เริ่มงงเองแล้วเนี่ยตอนเนี้ย